แผ่นดินสยามงามประเทืองว่าเมืองทอง ได้เข้าครองตั้งประเทศเขตแดนสง่า สืบเผ่าชนดึกดำบรรพ์โบราณลงมา รวมรักษาสามัคคีทวีไกลบางสมัยศัตรู จูโจมตี เราพลีชีพรวมรวมลุกไหล เขาเลือดไม้มงพดุงเกรียงไกร สยามสมัยโบราณรักตลอดมา แผ่นดินสยามคือว่าเนื้อของเชื้อไข น้ำรินไหลคือ ว่าเลือดของเชื้อข้า เอกราชคือเจดีย์ที่เราบูชา เราจะสามัคคี รวมมีใจ รักษาชาติประเทศ เอกราชจงดี ใครย่ำยีเราจะไม่ละให้ เอาเลือดล้างให้สิ้นแผ่นดินเรื่องงามสถาปนาสยามให้เถิดทานชโย เราเราทั้งหลายขอนำกายถวายชีวิต รักษาสิทธิอิสระณแดนสยามที่พ่อแม่สู้ยมวยด้วยพยายาม ปราบเสียงน้ำให้ พินาศชาติมาแม้ถึงภัยให้ด้อย จนย่อยยับ อย่างก็กลับคงคืนได้ชื่นแน่ ควรแก่นามงามสุดอยุธยา นั้นไม่ใช่ว่าจากข้าสันหมดคนดี เราเราทั้งหลายเลือดและเนื้อชาติเกรียงไกร มีให้ใครเขาเหยียบยำขยำขยี ประคับประคองป้องสิทธิอิสระเสรี เมื่อภัยมีช่วยกัน จนวัน ตายจะสิ้นชีพไว้ชี ให้ลือลั่น วารมันรักชาติไม่ขาดสาย มีไมตรีดียิ่งทั้งหญิงทั้งชายสยามไม่วายผู้มุ่งหมายเชิดชัยชโย
สวัสดีค่ะ คลิปนี้หมีกุ๊กกิ้งก็จะมาเล่าข่าวให้ฟังนะคะ เมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกาของวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สถานีตำรวจภูธรเมืองกระบี่ได้รับแจ้งมีเหตุรถชนมีผู้เสียชีวิต อยู่บนถนนเพชรเกษมบ้านหนองกกหมู่สอง ตำบลไสไทย หลังรับแจ้งเหตุเจ้าหน้าที่เดินทางไปยังที่เกิดเหตุ พบร่างผู้เสียชีวิตนอนอยู่บนถนน ทราบชื่อคือนายเฉลิมศรีทองอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี สภาพศพศีรษะกระแทกอย่างรุนแรงขาซ้ายหัก ห่างไป ห้า เมตร พบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้าเวฟสีดำ ล้มอยู่สภาพตัวรถแตกเสียหาย คนขับรถบรรทุกคือนายวีรพลพุ่มสวัยอายุ สี่สิบสาม ปีชาวปทุมธานียืนรอพบตำรวจอยู่ เบื้องต้นนายวีรพลให้การกับตำรวจว่า ช่วงก่อนเกิดเหตุกำลังขับรถกลับกทมหลังจากส่งของให้ลูกค้าในตัวเมืองกระบี่ แต่มาถึงจุดเกิดเหตุ รถของตนเสียจึงจอดเข้าข้างทาง เพื่อติดต่อให้ช่างมาดูรถให้ ช่วงที่นั่งรอคนตายมาชน ตำรวจสอบญาติผู้ตายทราบว่าผู้ตายทำงานขายไอศครีมอยู่ในตัวเมืองกระบี่ โดยช่วงก่อนเกิดเหตุเลิกจากงานขายไอศครีมกำลังขี่รถจะกลับบ้าน ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากที่เกิดเหตุมาถึงจุดเกิดเหตุ อาจจะขี่มาด้วยความเร็ว และไม่นึกว่ารถบรรทุกจะจอดอยู่จึงชนท้ายเข้าอย่างแรง อย่างไรก็ตามตำรวจคุมตัวคนขับรถบรรทุกไปสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้ง พร้อมทั้งสอบพยานที่เห็นเหตุการณ์ดูว่าฝ่ายใดผิดต่อไป
แผ่นดินสยามงามประเทืองว่าเมืองทอง ได้เข้าครองตั้งประเทศเขตแดนสง่า สืบเผ่าชนดึกดำบรรพ์โบราณลงมา รวมรักษาสามัคคีทวีไกรบางสมัยศัตรู จู โจมตี เราพลีชีพรวมรวมลุกไล เขาเลือดไม้มุ่งพดุงเกรียงไกร สยามสมัยโบราณรักตลอดมา แผ่นดินสยามคือว่าเนื้อของเชื้อไข น้ำรินไหลคือว่าเลือดของเชื้อข้า เอกราชคือเจดีย์ที่เราบูชา เราจะสามัคคี รวมมีใจ รักษาชาติประเทศ เอกราชจงดี ใครย่ำยีเราจะไม่ละให้ เอาเลือดล้างให้สิ้นแผ่นดินเรื่องงามสถาปนาสยามให้เถิดเทินชโย เราทั้งหลายขอนำกายถวายชีวิต รักษาสิทธิอิสระณแดนสยาม ที่พ่อแม่สู้ยมวยด้วยพยายาม ปราบเสียงน้ำให้ พินาศชาติมาแม้ถึงภัยให้ด้อย จนย่อยยับ อย่างก็กลับคงคืนได้ชื่อแน่ ควรแก่นามงามสุดอยุธยา นั่นไม่ใช่ว่าจากข้าสนหมดคนดี เราเราทั้งหลายเลือดและเนื้อชาติเกรียงไกร มีให้ใครเขาเหยียบยำขยำขยี ประคับประคองป้องสิทธิอิสระเสรี มือไพมีช่วยกัน จนวัน ตายจะสิ้นชีพไว้ชี ให้ลือลั่น ว่าเรามันรักชาติไม่ขาดสาย มีไมตรีดียิ่งทั้งหญิงทั้งชายสยามไม่วายผู้มุ่งหมายเชื้อชัยชโย